สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะมา บรรยายนะครับในหัวเรื่องนะครับกระบวนการคิดเชิงออกแบบนะครับซึ่งในส่วนแรกนะครับความรู้เบื้องต้นนะฮะของการคิดเชิงออกแบบนะครับว่า มีในส่วนของหัวเรื่องนะครับหรือหัวข้อที่เกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการคิดเชิงออกแบบซึ่งโดยทั่วไปนะครับมันก็จะเป็น คำพูดนะครับที่จะเรียกกันโดยภาษาอังกฤษนะครับที่เราเรียกว่า Design Thinking นะฮะซึ่งในการคิดนี้นะครับก็จะ สนับสนุนนะครับในส่วนของกระบวนการคิดนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะฮะซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องนะครับโดยความสำคัญของการคิดเนี่ยนะฮะก็เราจะต้องเอาในเรื่องของกระบวนการคิดเชิงออกแบบเนี่ยที่จะไปใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบงานออกแบบกระบวนการออกแบบในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์นะครับรวมถึงนะครับในเรื่องของที่ในใช้ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีดิจิทัลนะฮะสมัยใหม่นะครับจากนั้นครับในคุณลักษณะนะครับของการคิดเชิงออกแบบเนี่ยนะครับก็จะมีหลายๆองค์ประกอบอยู่ด้วยกันนะครับซึ่งใน ส่วนของความเกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของการ design thinking เนี่ยก็จะแบ่งออกด้วยกันลักษณะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องขององค์กรหน่วยงานบุคคลนะครับต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะฮะซึ่งลักษณะนะครับของนักคิดเนี่ยนะครับที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของตัว นักดีไซเนอร์นะครับของตัวการคิดเนี่ยที่จะมีการ ออกแบบกระบวนการนะครับอยู่ในหลายๆโปรเจกต์หรือหลายๆ หลายๆตัวแอปพลิเคชันนะครับที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ส่วนความสำคัญนะครับของการคิดเชิงออกแบบเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นได้ว่านะครับมันก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือหนึ่งในการพัฒนาสินค้าสมัยใหม่นะครับซึ่งอันดับแรกนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของสินค้านะครับที่มีการ สร้างนะครับหรือการ create เนี่ยนะครับของตัวอย่างเช่นเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะฮะของ เอ็ม อาร์ ไอ นี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าในอุโมงค์เนี่ยนะครับที่ใช้ในการแพทย์เนี่ยถ้าเกิดเป็น โดยทั่วไปนะครับโดยมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นว่าทางเข้าไปเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยก็จะ มีในเรื่องของภาวะนะครับความตื่นกลัวต่างๆเนี่ยทีเนี้ยเราก็จะลองนะครับเอามาใช้สำหรับในเรื่องของตัวเด็กนะฮะซึ่งในเด็กเนี้ยนะฮะก็จะเห็นเลยครับว่าเราเนี่ยทำให้การจำลองหรือเหตุการณ์เสมือนเนี่ยเพื่อทำให้ในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นเด็กนั้นนะนะฮะเกิดความ ไม่มีการวิตกกังวลนะครับที่เกิดขึ้น ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจครับในส่วนของประเด็นที่สองคือการพัฒนานะครับบริการใหม่นะฮะต้องบอกเลยครับมีนักคิดนะครับของสองท่านนะครับที่คิดในเรื่องของตัว McDonald's นะฮะซึ่งเป็นผู้พัฒนานะครับการให้บริการในรูปแบบของฟาสต์ฟู้ดนะฮะซึ่งจะเห็นได้กระบวนการนะครับของทาง McDonald's เนี่ยที่เราพูดถึงในเรื่องของตัว Drive-in เนี่ยนะครับก็จะมีการแบ่งส่วนในเรื่องของการบริการนะครับการให้อาหารแบบฟาสต์ฟู้ดที่เราจะตอบสนองเรื่องของความรวดเร็วนะฮะแล้วก็ตอบสนองกับผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของการออกแบบโมเดลธุรกิจนะฮะในตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเราจะมาดูในเรื่องของการสร้างคุณค่าให้กับลูกค้าอย่างไรนะครับซึ่งในการข้างการสร้างให้กับลูกค้าเนี่ยซึ่งลูกค้าเนี่ยจะเกิดในเรื่องของความพึงพอใจนะครับในเรื่องของการที่เราจะปรับ business ใหม่เนี่ยและจะเกิดผลนะฮะที่เกิดขึ้นกับลูกค้าเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจสูงสุดนั่นเองนะครับและส่วนต่อมาครับในการออกแบบนวัตกรรมทางสังคมและองค์กร อันนี้เป็นตัวอย่างของโมเดลนะครับของธุรกิจที่เป็นรูปแบบของ Skype นะครับที่เป็นแบบพรีเมียมเลยนะก็จะเห็นได้ว่ารูปแบบของฟรีเนี่ยนะครับมันที่เราใช้โดยทั่วๆไปเนี่ยนะฮะมันก็จะใช้ได้เพียงบาง ฟังก์ชันนะครับหรือบางหน้าที่นะครับของตัวแอปพลิเคชันนั้นๆนะครับพอมาดูในเรื่องของ ตัวที่เป็นพรีเมียมเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าจะมีการตอบโจทย์นะครับในเรื่องของการใช้งานที่เป็นรูปแบบของบุคคลนะที่ต้องการในเรื่องของฟีเจอร์นะครับที่ตอบสนองเรื่องของตัวงานนะครับหรือในองค์กรนะครับที่จะต้องใช้ในรูปแบบของ สื่อสังคมนะฮะในของ Skype เนี่ยเป็นยังไง อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าในสองส่วนนี้นะครับก็จะมีในรูปแบบของ Pay นะครับที่ในการจ่ายเงินนะครับที่แตกต่างกันนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบส่วนบุคคลหรือแบบ Enterprise แล้วก็สุดท้ายครับก็จะเป็นในเรื่องของการสร้างนวัตกรรมนะฮะองค์กรนะในนวัตกรรมเนี่ยนะฮะวัฒนกรรมขององค์กรในวัฒนธรรมเนี่ยก็จะประกอบด้วยเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะฮะในองค์กรเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการแข่งขันเนี่ยยังมีอยู่เยอะ ซึ่งตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ครับในส่วนของนักศึกษาของสแตนฟอร์ดนะครับเราก็จะออกแบบในเรื่องของตัวโคมไฟพลังแสงอาทิตย์ อันนี้คือเป็น prototype ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ครับว่าในการออกแบบปัจจุบันเนี่ยที่เราใช้ งานโซลาร์เซลล์เนี่ยหรือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะมีอยู่ในแพร่หลายณปัจจุบันนะครับ ต่อมาครับในส่วนของคุณลักษณะที่ได้เกริ่นไปนะครับผมอธิบายในเรื่องของการคิดเชิงออกแบบเนี่ยนะครับก็จะมีในเรื่องของว่าการคิดเนี่ยซึ่งมากกว่าความออกแบบอย่างไรนะฮะความคิดเนี่ยนะฮะบางทีอาจจะมีขอบเขตหรือขอบข่ายในการคิดเนี่ยบางทีในเรื่องของการออกแบบที่เรามองนะครับในเรื่องของขอบเขตที่ใช้งานในองค์กรในใช้งานในผลิตภัณฑ์นั้นๆนะฮะส่วนความคิดมากกว่าการไปเวิร์กช็อปนะฮะในเรื่องของการคิดเนี่ยกับกับเวิร์กช็อปเนี่ยที่เป็นอยู่นะครับในไม่ว่าจะเป็นในสื่อสังคมองค์กรนะครับหรือในวัฒนธรรมต่างๆเนี่ยมันอาจจะนะครับมี มากกว่านะครับจากการทำที่เราได้ในรูปแบบของที่เป็นในเวิร์กช็อปแล้วก็เป็นในส่วนของตัวที่เราความคิดที่มากกว่าการทำ brainstorm นะครับหรือการระดมความคิดเนี่ย นะฮะมันก็จะมีอยู่ในหลายองค์กรที่ว่าก่อนจะทำอะไรเราต้องมีการ brainstorm เพื่อหาข้อ discuss นะฮะให้ได้ในเรื่องของ มตินะครับหรือแนวทางที่เกิดขึ้นนะครับและสุดท้ายของการคิดที่มากกว่าวิธีการนะฮะซึ่งวิธีการมีหลายอย่างครับแต่ความคิดนั้นนะนะฮะในเชิงออกแบบเนี่ยอาจจะมีลู่ทางหรือมีทางออกมากกว่านั้น นะฮะเรามาดูคุณลักษณะของนักออกแบบนะฮะในนักออกแบบเนี่ยจะเห็นได้ว่าการคิดที่มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมนะฮะความสามารถนะครับการเปิดรับวิสัยทัศน์รวมถึงความสื่อสารความสามารถที่มีประสิทธิภาพที่จะทำงานในเป็นทีมได้ อันนี้ก็ต้องเอ่อเป็นคุณลักษณะของตัวที่เป็นนักออกแบบนะครับ